สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับนายกส่งเสริมเครือข่ายท่องเที่ยวค่ะชวนชิมขนมเทียนสุพรรณหงส์และขนมเปียกปูนมรกตเลิศรสที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ในบวร On Tour ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์บ้านว่าน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าได้เป็นประธานในการอบรมทบทวนและพัฒนาบทบาทมัคคุเทศก์ท้องถิ่นภายใต้โครงการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนคุณธรรมต้นแบบเพื่อพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชาบวร On Tour จังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับความเมตตาจากพระใบดีกาสมศักดิ์อุชุจาโรเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสุพรรณหงส์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเป็นวิทยากรให้ความรู้นางอุบลวรรณโรจนวรรณผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษนางสาวดวงใจพรหมโลกนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพร้อมข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายวิมลทองสายผู้ใหญ่บ้านบ้านว่านและเครือข่ายทางวัฒนธรรมเข้าร่วมกิจกรรมจำกัดคนไม่เกิน ยี่สิบ คนในโอกาสนี้นายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวพบปะให้กำลังใจผู้เข้าร่วมอบรมโดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดศรีสะเกษอย่างเคร่งครัด ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษวิทยากรผู้ให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้กล่าวค่ะว่าวัดพระธาตุสุพรรณหงส์มีความโดดเด่นของพระอุโบสถที่ก่อสร้างบนเรือสุพรรณหงส์จำลองลอยอยู่กลางน้ำบรรยากาศสวยงามทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและคนในชุมชนต่างให้ความร่วมมือกับทางวัดทำให้การจัดกิจกรรม โอท็อป นวัตวิถีได้รับรางวัลจากกรมการพัฒนาชุมชนและได้รับงบประมาณมาทำสะพานไม้ไผ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แปลกตาของชุมชนจากเดิมที่เคยสืบสานประเพณีการสวมสโลงนุ่งสิ้นผ้าไทยใส่บาตรทุกๆเช้าของวันอาทิตย์เดินช็อปแชะชิมชมตลาดโบราณของชุมชนมีหัตถกรรมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นวันนี้ได้แนะนำให้ชุมชนเล่าเรื่อง story ของโปงและการตีละกอที่เป็นของเก่าสมัยโบราณให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เพราะตั้งอยู่ข้างทางเดินไปปล่อยปลา แต่ยังไม่มีข้อมูลให้นักท่องเที่ยวได้ทราบว่าคืออะไร แนะนำให้ทำเป็นแผ่นข้อความอธิบายแบบมัคคุเทศก์ไร้ชีวิต จะได้เพิ่มคุณค่าของทรัพยากรท่องเที่ยวและการอบรมวันนี้ ได้ถอดบทเรียนในภาคบ่ายนำเสนอฐานเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยศาสตร์พระราชาที่เข้ากับยุคโควิด สิบเก้า มีการปลูกขิงปลูกกระชายขาวด้วย และชุมชนได้นำเสนออาหารพื้นถิ่น แกงหน่อไม้ใส่กระชายขาว หมกปลาสมุนไพร ขนมเปียกปูนมรกต และขนมเทียนสุพรรณหงส์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ให้นักท่องเที่ยวมาชิมให้ได้ เพราะมีเฉพาะที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์เท่านั้นค่ะ